เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมกด C นะครับที่ Command C นะครับ มันก็จะเป็นเข้าในส่วนของวงกลมนะครับ ผม ให้ จุด UCS เนี่ย ก็คือ x 0 y 0นะครับ ผมพิมพ์ 0 ลูกน้ำ0นะครับ มันก็จะมาในส่วนของ x 0 y 0เลยนะครับ ต่อมานะครับ ผม เอาเป็น diameter นะครับ ผมพิมพ์ D เลยนะครับ หลังจากนั้นใส่ขนาด 250มิลลิเมตรกด enter นะครับ หลังจากที่ผมขึ้นในส่วนของ pitch diameter เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะปรับสีให้เป็นสีแดง ผมคลิกที่เส้นเลยนะครับ หลังจากนั้นจะมี pop up โชว์ขึ้นมา ผมเปลี่ยน color นะครับ เป็น red สีแดงนะครับ ต่อมานะครับ ผมจะขึ้นในส่วนของ Tool Profile Radius นะครับ ในส่วนนี้ Tool Profile Radius นะครับ Tool Profile Radius นะครับ เอาสูตรมาจากไหนก็คือเอาสูตรค่า PCD นะครับ หารด้วย 8 นะครับ ตามทฤษฎีนะครับ PCD หารด้วย 8 นะครับ ผมคำนวณมาเรียบร้อยแล้วจะได้ค่า 31.25 มิลลิเมตรนะครับ ก่อนที่ผมจะขึ้นในส่วนของ Tool Profile Radius เนี่ย ผมจะใช้ในส่วนของเส้นนะครับลาย ล่างมาก่อนนะครับ ผมล่างเส้นมาก่อน ผมใช้ L นะครับที่ Command หลังจากนั้นผมล่างจาก เส้นกึ่งกลางตรงนี้นะครับ มาตรง Center ตรงนี้ หลังจากนั้นผมใช้คำสั่ง break at point นะครับ เพื่อที่จะตัดเส้นกึ่งกลางออกไป ด้านล่างนะครับในส่วนนี้นะครับ ต่อมาผม layout เป็นวงกลมก่อน นะครับ ผมเอาวงกลมวงที่1เนี่ยชนกับ pitch center แบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นผมเอาวงที่2ครับ จาก บนสุดของ pitch center นะครับ ชนตรงกลางของเส้นลายตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วผมลบไปเลยนะครับ หลังจากนั้นผมร่างอีกวงกลมหนึ่งนะครับ เป็นวงกลมที่ 3 จาก center เลยนะครับ ชนกับจุดตัดตรงนี้นะครับ เราจะมีจุดตัดตรงนี้ขึ้นมากดไปเลยนะครับ ผมได้แล้วผมกดคลิกลบปุ๊บ กดคลิกไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ผม double click มันก็จะโชว์ property อัตโนมัตินะครับ ของในส่วนของซอฟต์แวร์นี้นะครับ ลากเส้นมาอีกเส้นหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้เกิดจุดตัดกันระหว่างตรงนี้นะครับ อันนี้ผมจะสร้างในส่วนของ Tool Profile Radius นะครับ เราคำนวณได้ที่ 31.25 มิลลิเมตรนะครับ กด C นะครับ พิมพ์ C ที่ Command นะครับ หลังจากนั้นผมใส่ 31.25 นะครับ ผมได้ในส่วนของ Tool Profile Radius เรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ผมก็มาสร้างในส่วนของ Addendum กับ Dedendum นะครับ Addendum และ Dedendum คืออะไรนะครับ Addendum เนี่ยนะครับก็คือขนาดนะครับจาก pitch ในส่วนปลายบนนะครับ ส่วน Addendum เนี่ยก็คือขนาดจาก pitch ในส่วนปลายล่างนะครับจำง่ายๆเลยนะครับ ในส่วนของสูตรก็คือโมดูลนะครับ Addendum ก็คือโมดูลนะครับ มีค่าเท่ากับ 10มิลลิเมตรนะครับ ส่วน Addendum เนี่ยสูตรก็คือเอา Addendum บวกกับค่า clearance นะครับ ก็เท่ากับ 11.57 ค่า clearance นี่ก็คือในส่วนของ พิกัดความเผื่อเนาะเวลาเฟือง 2 ตัวเนี่ยนะครับมาประกบกันนะครับ เราเรียกว่าค่า clearance นะครับ ด้านบนนะครับ 10 มิลและด้านล่าง 11.57มิลลิเมตรนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นคำสั่ง offset เลย พิมพ์ที่ command O นะครับ กด enter นะครับ ใส่ไปที่ 10 นะครับ เป็น addendum นะครับ ขึ้นไป 10 นะครับ O นะครับ 11.57 นะครับ จุด57 นะครับ ลากมาล่างนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นผมคลิกลบในส่วนนี้ใช้คำสั่ง trim ตัดออกนะครับ พิมพ์ที่ command tr นะครับ ตัดเส้นนี้เส้นที่เราไม่ใช้ออกไปเลยนะครับ ต่อมาผมก็สร้าง tool profile radius นะครับ แต่ผมจะเอาขนาดที่ครึ่งหนึ่งนะครับ ได้จากการคำนวณ 4 4 นะครับ ก็คือเอา CP หารด้วย 4 นะครับ ค่าก็จะเท่ากับ 7.85มิลลิเมตรนะครับ ในส่วนกึ่งกลางของ Tool Profile Radius นะครับ ใช้คำสั่ง C นะครับ ก็คือวงกลมนะครับ จุดตรงกลางตรงนี้นะครับ ใส่ขนาดไปที่ 7.85 นะครับ เราก็จะได้จุดตัดตรงนี้มานะครับ เพื่อที่จะเป็นจุดครึ่งหนึ่งของ Tool Profile Radius นะครับ ผมใช้คำสั่ง line นะครับ คลิก Center ตรงกลางตรงนี้นะครับ มาติดกับจุดตัดตรงนี้นะครับ เพื่อที่เราจะร่างเป็นอะไร เราจะร่างเป็นในส่วนของ Mirror นะครับ อันนี้นะครับผมร่างนะครับ ให้เป็น Center ในส่วนของการทำ Mirror นะครับ พิมพ์ MI นะครับ Mirror มาแล้วนะครับ หลังจากนั้นเลือกเส้น Tool Profile Radius นะครับ เลือกเส้นกึ่งกลาง เส้นที่เราไม่ใช้นะครับ เส้นล่างแบบกดลบทิ้งไปให้หมดนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นผมเปลี่ยนในส่วนของ สีแดงนะครับ เป็นสีตามชิ้นงานเลยก็คือ by layer นะครับ เรามาใส่ในส่วนของ Tool Radius กันนะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือ Fillet นะครับ ตรงนี้ Tool Radius นะครับ สูตรก็คือเอา Circular Pitch นะครับ หารด้วย 8 นะครับ ก็จะเท่ากับ 4 มิลลิเมตรนะครับ ที่จริงได้ 3.9 แหละ ผมตีเป็น 4 เลยนะครับ เรามาใช้ Command พิมพ์ F นะครับ ไปที่คำสั่ง Fillet นะครับ เลือกในส่วนของ Radius นะครับ ใส่เลข 4 ไปนะครับ 4 มิลลิเมตรหลังจากนั้นเลือก Multiple นะครับ เพื่อที่จะให้ Fillet ได้หลายครั้งนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วผมใช้คำสั่ง trim ออกด้านบนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมใช้คำสั่ง trim ออกนะครับ พิมพ์ command tr นะครับ enter นะครับ แล้วนะครับ ต่อมานะครับ ผมใช้คำสั่งเป็น array นะครับ เราจะใส่จำนวนฟันของเกียร์นะครับ อยู่ที่ 25 นะครับ number of teeth นะครับ พิมพ์ AR ไปเลยนะครับ ใช้คำสั่ง array นะครับ ผมคลิกลากวางตรงนี้นะครับหลังจากนั้นเลือก polar นะครับ เพื่อจะเลือกในส่วนของจุด center line ตรงแกนกลางนี้นะครับ เลือกในส่วนของ item นะครับ พิมพ์ 25 นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็มา trim นะครับ ในส่วนของเส้นที่เราไม่ใช้กันนะครับ นะครับเสร็จแล้วผมก็จะเจาะรูนะครับ ผมเลือกพิมพ์ C command นะครับ เลือกวงกลม หลังจากนั้น พิมพ์ตรงนี้ผมเอาที่ 30 มิลนะครับ ผมใช้คำสั่งเป็นpolygon นะครับ เอาเป็น center นะครับ 4 นะครับ ผมจะเอาสี่เหลี่ยมนะครับ จุดกลางตรงนี้นะครับ อันนี้ผมพิมพ์ขนาดไปที่8 มิลนะครับร่องริมที่ 8 มิลนะครับ ใช้คำสั่ง trim ออกเหมือนเดิม tr นะครับ ในส่วนเส้นที่เราไม่ใช้ออกไปนะครับ ครับ เราจะไม่โชว์ในส่วนของ Piece Center นะครับ ก็เลือกเส้นสีแดง หลังจากนั้นกด ในส่วนนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของการขึ้น Spur Gear นะครับ โดยใช้โปรแกรม BricsCAD นะครับ ทุกท่านสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ในส่วนของเทคนิคนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ